Mitsubishi Outlander PHEV มาพร้อมกับระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆ และกล้องรอบตัวรถ เพื่อความสะดวกในการใช้รถ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร รวมถึงผู้ใช้รถใช้ถนน ในวิดีโอชุดนี้จะแนะนำระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว หรือ FCM ระบบไฟปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ หรือ AHB ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ หรือ Auto Lighting Control และระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ หรือ Rain Sensor ระบบ Forward Collision Mitigation System FCM ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบริเวณด้านบนของกระจกบังลมหน้า และส่งสัญญาณเรดาร์เพื่อประเมินระยะห่างจากรถ หรือคนเดินถนนด้านหน้า เมื่อระยะห่างลดลง หรืออาจมีความเสี่ยงที่จะชนรถยนต์ด้านหน้า หรือคนเดินถนนในช่องทางเดียวกัน ระบบจะทำการเตือนและช่วยชะลอความเร็ว พร้อมเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก ทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกดีขึ้น และบรรเทาความเสียหายจากการชน ระบบไฟปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ Automatic High Beam AHB จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบริเวณด้านบนของกระจกบังลมหน้า ซึ่งจะตรวจจับแสงไฟจากด้านหน้ารถ และทำการปรับการทำงานของแสงไฟสูงและไฟต่ำโดยอัตโนมัติ เพื่อลดความผิดพลาดและเพิ่มความปลอดภัยของการขับขี่ในยามค่ำคืน ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Auto Lighting Control และระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ Rain Sensor เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งบริเวณด้านบนของกระจกบังลมหน้า จะทำงานร่วมกับทั้งสองระบบ โดยตรวจวัดระดับแสงสว่างภายนอก และปริมาณหยดน้ำบนกระจกบังลมหน้า ระบบจะเปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อแสงสว่างภายนอกไม่เพียงพอ และระบบปัดน้ำฝนจะทำงานทันทีเมื่อมีน้ำมาโดนที่เซ็นเซอร์บนกระจกหน้าในปริมาณหนึ่ง ทั้งสองระบบจะช่วยให้ผู้ขับขี่มีสมาธิในการควบคุมรถได้ดีขึ้น ช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้น
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.